สวัสดีค่ะเจนะคะ แม่หมอช่อง Dash Bit นะคะ ค่ะ กลับมาตามกันต่อหลังจากที่เจได้ทิ้ง spoil ไว้ในหัวข้อทีมหวัง X ทีมตวนนะคะ ค่ะ หัวข้อที่อยากที่จะทำที่เจอยากที่จะดูอ่ะมันเป็นเรื่องของการร่วมทุนและการสร้าง company หรือว่าแบบการเปิดบริษัท หรือว่าการทำโปรเจกต์หรือใดๆก็ตามในการทำงานร่วมกันระหว่างพี่แจ็คสันกับพี่มาร์คนะคะ ซึ่งตอนแรกที่อย่างที่บอกใน spoil ว่ามันมีข่าวว่าพี่มาร์คเขาเปิดสตูดิโอที่จีน แล้วก็ยังเปิด account ในเวยป๋ออีกอะไรแบบนี้นะคะ แล้วมันจะมีทางเป็นไปได้ไหม หรือว่าโอกาสที่มันจะเป็นไปได้มากน้อยขนาดไหนที่เขาจะไปเปิดบริษัทที่นู่นบ้างเหมือนกับทีมหวังอะไรแบบนี้หรือจะมีการทำอะไรระหว่างเขากับพี่แจ็คสันก็คือมีการเปิดบริษัทร่วมกัน หรือว่าร่วมหุ้นร่วมทุนกัน หรือว่ามีการขยายแบบ พี่มาร์คเปิดบริษัท เปิดสตูดิโอหรือว่าอะไรก็ตาม production house ต่างๆ หรืออะไรก็ตามนะคะ ที่เกี่ยวกับเรื่องของ entertainment หรือว่า พวกเนี้ยเกิดขึ้นแล้วทีมหวังมีโอกาสที่จะเป็นหุ้นส่วนหรือว่าทำด้วยกันบ้างไหมอะไรแบบนี้แล้วถ้าทำด้วยกันแล้วมันจะประสบความสำเร็จหรือว่ามันจะออกไปในทิศทางที่ดีหรือไม่ คู่นี้หนุนธุรกิจกันไหมอะไรแบบนี้นะคะ จะมองในแง่ของธุรกิจเป็นหลักนะคะสำหรับ หัวข้อนี้ และ จากไพ่ที่มัน spoil ออกมาจากไพ่คำแนะนำออกมา มันเป็นในลักษณะ you deserve love you deserve love กับ passion ซึ่งอย่างที่ไพ่ spoil ออกมาที่เจบอกในคลิปต้นไปนั้นนะคะ ก็คือ passion passion ก็เหมือนกับว่าพวกเขาทั้งคู่มี passion มีไอเดียมีอะไรที่แบบว่าอยากที่จะทำร่วมกันอยู่นะ อยากที่จะ หาอะไรสักสิ่งอย่างที่จะ co งานกันที่จะไปด้วยกันอยู่อะไรแบบนี้ค่ะ ก็คือแบบหามีแนวคิดสนุกสนุกที่อยากจะทำอยู่ แล้วทีเนี้ยถ้าถามว่าแบบเฮ้ยพวกเขาทำด้วยกันได้ไหมหรือว่าอะไรยังไงมันเป็น you are lovable อะถ้ามองในศักยภาพ ถ้ามองในศักยภาพแล้วก็เคมีแล้วก็ดวงหรือว่าอะไรหลาย ๆ อย่างก็ตามสองคนนี้ไปด้วยกันด้วยดีได้ดีมากเลยนะ คือแบบอยู่คือเขาทำได้นะ ถ้าเขาจะทำแล้วก็เขาเหมาะที่จะทำด้วย you deserve love คือเขาเหมาะที่จะทำด้วย แล้วค่อนข้างที่จะออกมาแบบ powerful พอสมควร หรือไม่ก็จะเป็นแบบ กระแสที่มันแบบเปี้ยงพอสมควรเลยกับคู่นี้ถ้าเขาได้ลงมือทำด้วยกันนะคะอ่ะมาดูว่าเรื่องราวมันเป็นยังไง อ่ะมาดูกันนะคะ จากที่ว่าถ้าพวกเขาจะมีโอกาสที่จะได้ทำงานร่วมกัน หรือว่าได้เปิดบริษัทร่วมกันที่ ที่จีนไหมอันนี้เจโฟกัสอยู่ที่จีนนะคะหรือว่าแบบเพราะว่าในตอนตั้งคำถามกับไพ่ในตอนตั้งเงื่อนไขกับไพ่เนี่ยเจตั้งอยู่ที่จีนนะคะจีนฮ่องกงอะไรแบบนี้ค่ะฝั่งเอเชียนะก็คือถามว่ามีโอกาสไหมมีโอกาสสูงมากนะเธอเป็น The Sun แล้วไพ่ The Lover คือเรื่องของหุ้นส่วนเพื่อนฝูงแล้วก็พวกเขาก็ยังมีไอเดียตอนนี้น่าจะมีไอเดียอยู่ 2-3 อย่างมีไอเดียอยู่ 2-3 อย่างเพราะมันเป็นเรื่องของ option เป็นเรื่องของ option และอยู่ในระหว่างการตัดสินใจอยู่ในระหว่างการตัดสินใจที่จะทำแล้วทีเนี้ยถ้าพวกเขาตัดสินใจแล้วลงมือทำกันอย่างจริงๆจังๆพอมันเป็น The Sun แล้วแบบเธอถ้าในแง่ของ entertainment หรือว่างานสายบันเทิงหรือว่า อะไรก็ตามที่เกี่ยวข้องกับธุรกิจไพ่ใบนี้ค่ะคือมันหมายถึงในเรื่องของความสำเร็จค่อนข้างสูงมากนะคะแล้วสองคนนี้ค่อนข้างที่จะมีไอเดียสร้างสรรค์ในคนละส่วนคนคือไม่ใช่คนละทิศละทางนะเหมือนแบบต่างคนต่างเก่งรอบด้านอะเก่งรอบด้านหรือว่ามีการ support หรือว่ามีการเก่งในลักษณะที่แบบว่ามันเอามา support มันเอามาร่วมทุนมันเอามาร่วมหุ้นหรือว่ามันเอามาพึ่งพาหรือเอามาจอยกันแล้วมันจะออกไปได้ค่อนข้างที่จะดีและจะทำให้โปรเจกต์นั้นค่อนข้างที่จะ perfect มากขึ้นหรือว่าสมบูรณ์แบบหรือว่า ดีมากขึ้นไปอีกอะไรแบบนี้ค่ะคือมันจะเป็นในลักษณะที่แบบว่ามันดีแบบไม่คาดคิดอะอะไรแบบนี้ด้วยความคิดเห็นด้วยไอเดียด้วย อะไรก็ตามของพวกเขาทั้งคู่จับมา match กันค่อนข้างที่จะลงตัวได้ค่อนข้างดีด้วยนะคะถ้าถามว่า ในแง่ของการ support ซึ่งกันและกันเป็นอย่างไรอย่างที่บอกค่ะเหมือนแบบต่างคนต่างดีคนละด้านต่างคนต่างเก่งคนละด้านแล้วแต่มันก็จะมีจุดเชื่อมกันนะคะมีจุดเชื่อมกันแต่ว่ามันจะมีบางอย่างที่มาร์คอาจจะคิดแบบนี้ได้มุมมองของมาร์คอาจจะเป็นในเชิงนี้ซึ่งมุมมองของแจ็คสันด้านดีของแจ็คสันก็จะเป็นอีกแบบเนี้ยแล้วพอจับมา match กันอ่ะมันทำให้แผลมันเหมือนกับแบบถมหลุมดำกันและกันน่ะมาร์คอาจจะ เก่งในทิศทางนี้แต่ว่าในแง่ของทิศทางการ present หรือว่าอะไรยังไงอาจจะเป็นแจ็คสันหรือว่าอะไรแบบนี้ส่วนมาร์คอาจจะแบบ support ในเรื่องของไอเดียต่างๆที่มันอยู่ในแง่ของเชิงแบบความจริงจังหรือว่าอะไรที่มันอยู่ในอีกมุมนึงอะไรแบบนี้ส่วนในเรื่องของการ advertise หรือว่าการวางแผนหรือการตัดสินใจบางอย่างอะไรเงี้ยอาจจะต้องอาศัยแบบแจ็คสันซึ่งมีประสบการณ์มากกว่าในแง่ของธุรกิจอะไรแบบนี้ก็ได้ถ้ามองว่าทั้งคู่ บุญทั้งคู่หนุนกันไหมไม่เขาไม่เรียกว่าบุญเขาเรียกว่าenergy เอยหรือบุญละกัน นั่นแหละมันหนุนกันไหมด้วยความที่มันเป็นไพ่ราชินีอ่ะ ไพ่ราชินี energy มันเป็นในลักษณะที่แบบว่า มันไม่ใช่การแข่งขันแต่มันเหมือนแม่พวกเธอเหมือนแม่เหมือนคนรักเหมือนครอบครัวเหมือนคนใจดีเหมือนผู้ใหญ่ใจดีมันเป็น energy ในการแบบ ให้มันเป็น energy แห่งการให้และการ support ด้วยการไม่หวังสิ่งตอบแทนด้วยนะ ซึ่งถ้าถามว่าคู่เนี้ยเป็นยังไงในแง่ของการหนุนกัน มันเป็น energy ในลักษณะที่ว่าการอยากให้กันพร้อมที่จะ support แล้วการไม่หวังสิ่งตอบแทน แล้วมันไม่ใช่การแข่งขันหรือการฟาดฟันกัน แต่มันเป็นเหมือนครอบครัวเหมือนอะไรที่เขาพึ่งพากันได้ดีMagician เป็นความคิดความแตกต่างสิ่งสร้างความสร้างสรรค์ที่เขาไม่เคยต่างคนคนนี้อาจจะไม่เคยมี experience แบบนี้ อีกคนนี้ไม่อาจจะไม่เคยมี experience แบบนี้ แต่เมื่อพวกเขาจับมารวมตัวกันหรือว่าไอเดียหรือว่าอะไรยังไงก็ตาม มันจะเป็นในเรื่องของการเรียนรู้แบบไม่สิ้นสุดด้วยเช่นเดียวกันอะไรแบบนี้ค่ะสำหรับตัวนี้ ซึ่งไม่ว่าจะยังไงก็ตามนะสถานการณ์ปัจจุบันหลายสิ่งหลายอย่างมันอาจจะยังไม่แน่นอน แต่ตอนนี้เขารออาจจะยังไม่แน่นอน อาจจะยังไม่ stable หรืออาจจะยังไม่ชัดเจนเกิดขึ้น แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะเขารอให้หลายสิ่งหลายอย่างอะค่ะ มันนิ่งมันโอเคก่อนอะไรแบบนี้ถึงจะตัดสินใจทำอะไรลงไป และที่สำคัญสิ่งที่ฉันชอบกับความสัมพันธ์นี้คือมัน based on ในเรื่องของความยุติธรรม The Justice คือเรื่องของความยุติธรรม ไม่ว่าจะใดๆก็ตามถึงแม้ว่าจะเป็นคู่ค้าคู่ธุรกิจหรือว่าอะไรยังไง มันอยู่บนความซื่อสัตย์และความยุติธรรมแก่กันและกันอะไรแบบนี้ค่ะมันจะไม่มีใครเอาเปรียบใคร แล้วยิ่งด้วยความที่มันถูกเสริมทับมาด้วยไพ่ Queen ไพ่ Empress ด้วยแล้วก็คือแบบมันมีแต่ให้แล้วมันมีแต่การแบบความรู้สึกหรือว่าอะไรก็ตามที่มันอยากที่จะ support ซึ่งกันและกันบนความเป็นจริงบนเหตุบนผลบนความซื่อสัตย์และความยุติธรรมที่มีให้กันและกันนะคะเกิดขึ้น และมองว่า ในอนาคตถ้าสมมุติว่าพวกเขาร่วมมือกันจริงๆจังๆอ่ะมันถ้าพวกเขาร่วมมือกันจริงๆจังๆอ่ะมันจะมีผลแบบไหนมันจะเป็นผลแบบอะไรเธอพอมันเป็น The World อ่ะฉันรู้สึกว่าแบบ วงการจะต้องสั่นสะเทือนพอสมควรมันด้วยทั้งคู่ก็เหมือนกับแบบ มีชื่อเสียงแฟนคลับเยอะคนรักเยอะหรือว่าอะไรยังไงก็ตามแต่มันจะเป็นอีกโลกใบหนึ่งที่ในแง่ของธุรกิจมันจะเป็นไวรัลมันจะมีชื่อเสียงมันจะถูกจับตามองมันจะถูกจับตามองค่อนข้างที่จะเยอะแล้วมันจะทำให้ขยายตลาดแล้วมันจะออกมาดีแบบที่ไม่คาดคิดเช่นเดียวกันนะคะสำหรับแล้วพอมันเป็นธุรกิจเป็น Wheel of Fortune อ่ะคือเรื่องของความสำเร็จเรื่องของวงกว้างเรื่องของ connection เรื่องของการขยายและการเติบโตได้ค่อนข้างที่จะดีโดยเฉพาะแบบ ในเชิงอินเตอร์ในเชิง global เกิดขึ้นนะคะคือเอาจริงๆนะสองคนนี้คือแบบ ถ้าทำ entertainment น่ะ มันไม่ใช่แค่คือจีนอ่ะมันอาจจะดังอยู่แล้วแต่มันจะไม่ใช่แค่นี้มันจะแบบมันจะเป็นวงกว้างออกไปมากกว่านี้อะไรแบบนี้ค่ะเหมือน อย่างที่ฮอลลีวูดหรืออะไรยังไงที่เขาแบบสามารถตีตลาดได้ทุกภาคพื้นอะไรแบบนี้ซึ่งเราก็คาดหวังนะถ้าพวกเขาจริงจังหรือว่าอะไรยังไงได้เงี้ยแต่ว่าในแง่ของ คนรุ่นใหม่ๆในแง่ของเจนใหม่ๆหรือแม้แต่เจน คนที่มีอายุรุ่นราวคราวเดียวกับพวกเขาอะไรอย่างเงี้ยค่ะ มันจะมีชื่อเสียงมันจะตีตลาดแล้วมันจะทำเงินได้ค่อนข้างสูงกับตลาดตรงช่วงอายุสำหรับผู้คนช่วงอายุประมาณนี้อะไรอย่างเงี้ยค่ะค่อนข้างที่จะโอเคเลย และณภาวะตอนนี้ถึงเอาจริงๆนะทั้งคู่กำลังถูกจับตามองทั้งคู่กำลังถูกจับตามองจากสังคมจากโซเชียลจากคนรอบตัวหรือว่าแบบอาจจะทั่ว ผู้ใหญ่หรืออะไรต่างๆอะค่ะค่อนข้างที่จะจับตามองสองคนนี้คอยจับตามองสองคนนี้ในเรื่องของการ action แล้วก็ในเรื่องของ งานที่พวกเขาจะทำต่อไปสูงมากโดยเฉพาะกับแจ็คสันเองอะนะคะค่อนข้างที่จะถูกจับตามองหรือณตอนนี้อาจจะมองในอีกแง่หนึ่งก็คือแบบตัวสถานการณ์ตอนนี้มันอาจจะมีปัญหาและอุปสรรคต่างๆที่ยังขวางพวกเขาอยู่อาจจะยังไม่สามารถที่จะปลดล็อกหรือว่าอาจจะยังไม่สามารถที่จะหลุดกับภาวะความอึดอัดหรืออะไรยังไงก็ตามตอนนี้ได้แต่ด้วยการ support จากแฟนคลับหรือแม้แต่ support จาก member ในวงหรืออาจจะเป็นการ support จากครอบครัวใดๆก็ตามนะคะคือพวกเขาจะกลับมาอบอุ่นจะกลับ มา ทำธุรกิจหรืออะไรยังไงก็ตามได้ด้วยดีอีกครั้งนะคะก็คือเดี๋ยวอีกหน่อยก็คงจะหลุดพ้นเพียงแต่ว่าในภาวะอึดอัดหรือว่าภาวะการถูกจับตามองหรืออะไรยังไงก็ตามทุกคนจะได้เห็นความสำเร็จและความสุขของพวกเขาอีกครั้งแน่นอนค่ะ อ่ะเมื่อไหร่นั้นหรอเอาจริงๆนะถ้าถามว่าเมื่อไหร่ ด้วยนะการวางแผนขอโทษนะคะ <laughs> วางไพ่สับมั่วกันไปเลยอะจากการวางแผนเจมองว่าน่าจะได้เห็นพวกเขาราวๆอีก1ปีข้างหน้าน่าจะมีไอเดียหรืออะไรยังไงเกิดขึ้นแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นน่ะอาจจะมีการ stable เกี่ยวกับเรื่องหรือว่าการตัดสินใจ ในอีกการตัดสินใจหรือการจริงจังน่าจะในอีกไม่เกิน3ปีน่าจะอีกไม่เกิน3ปีคือจริงๆเท่าที่ดูแผนของ GOT7 ดูมาในแง่ของธุรกิจหรืออะไรก็ตามนะคะเจมองว่าน่าจะประมาณ3ปีอะเอาจริงๆ 2-3 ปีแต่น่าจะมีข่าวหรือเห็นอะไรออกมาบ้างหรือ Official หรือว่าได้อะไรยังไงหรือเริ่มต้นออกมาบ้างก็อีกสัก1ปีข้างหน้าอาจจะเป็นปีหน้าอะไรแบบนี้ค่ะแต่น่าจะสำเร็จหรือเป็นรูปเป็นร่างอย่างชัดเจนหรือว่าดำเนินธุรกิจเริ่มดำเนินธุรกิจใดๆได้ก็คงอีกจะประมาณสัก3ปีเกิดขึ้นนะคะเป็นการร่วมดูสิ The Lover ขึ้นทุกอันเลยซึ่ง The Lover ถ้ามองในเรื่องของลูกค้าเพื่อนฝูงหรือว่าหุ้นส่วนทางธุรกิจอ่ะมันเป็นอะไรที่แบบช่วยเหลือเกื้อกูลแล้วก็ เป็นมิตรภาพที่ดีเป็นเพื่อนที่ดีเป็นการสนับสนุนกันที่ดีด้วยนะคะเอาจริงๆนะเปิดไพ่ในแง่ของเชิงธุรกิจของพวกเขาอะค่ะ สองคนเนี้ย คือแบบปลื้มมาก เพราะว่ามันไม่มีไพ่ของการที่มันกระทบกระทั่งหรือการแข่งขันกันเลยอะไรแบบนี้ค่ะ มันเป็นไพ่ของการ support กันความกลมเกลียว ความยุติธรรมเกิดขึ้นอะไรแบบนี้สำหรับสองคนนี้ถ้าเขาจะร่วมหุ้นและธุรกิจ แล้วมันยังถูกแวดล้อมหรือการสนับสนุนด้วยครอบครัวเองด้วยแฟนคลับเองด้วย member เองอีกด้วยอะไรแบบนี้ค่ะ เราก็ได้แต่คาดหวังนะว่า คือจริงๆค่อนข้างที่จะคาดหวังสูง แล้วก็อยากให้พวกเขาได้กลับมาทำอะไรร่วมกัน หรือว่าเปิดบริษัทที่จีนจริงๆจังๆเหมือนกันนะ แต่ทั้งนี้อาจจะต้องรอคอยระยะเวลาอย่างที่ เราบอกนั่นแหละ ด้วยสถานการณ์โลกด้วยเศรษฐกิจด้วยอะไรหลายๆเนี่ยมันก็ยังไม่เหมาะที่จะลงทุนหรือว่าทำอะไร แล้วก็อาจจะต้องปล่อยให้พวกเขาได้พักผ่อนเต็มที่แล้วก็วางแผนให้เต็มที่ละกันอะไรแบบนี้จากที่ทำงานเหน็ดเหนื่อยมาค่อนข้างที่จะนานนะคะ คือมองว่ามีโอกาสประมาณ 80% อยู่ที่การตัดสินใจนะคะ เพราะณปัจจุบันเนี้ย มันยังมีความลังเลอยู่ มันยังมีความไม่แน่ไม่นอน มันยังดูสถานการณ์อะไรต่างๆ ถามว่ามีไอเดียไหม มีไอเดียแหละ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นอาจจะต้องทำด้วยความรอบคอบ คือการทำธุรกิจทุกอย่างอาจจะแบบมันก็ต้องรอบคอบอะนะคะ จะต้องรอบคอบ จะต้องชัดเจน แผนงานทุกอย่างมันจะต้องถูกวางเป็น step step ล่วงหน้าอยู่แล้วอะไรอย่างเงี้ย ก็เลยอาจจะต้องรอให้สถานการณ์โลกและเศรษฐกิจมันนิ่งกว่านี้ก่อน เราจะได้เห็นทั้งคู่ออกมา action หรือออกมาเปิดหรือทำธุรกิจอะไรร่วมกันแน่นอน แล้วก็จะเป็นที่จีน น่าจะ base ที่จีนนั่นแหละอะไรแบบนี้นะคะ น่าจะเป็นถ้าถามว่าธุรกิจน่าจะด้วยมันเป็น transplant อาจจะเป็นหุ้นส่วนเหมือนกับที่ทางทีมหวัง เป็นหุ้นหรือซื้อหุ้นกับทางซับรามหรืออะไรแบบนี้บริษัทอาจจะเป็นพี่มาร์คอาจที่จะเปิดอะไรแบบนี้หรือไม่แน่มันอาจจะเป็น เชิงอย่างที่พี่มาร์คกับ JB อะไรแบบนี้ค่ะคือทำอย่างไอของบริษัทไอก็เซเว่นแบบนั้นก็ได้แต่ว่าถ้าไม่แน่แต่อันเนี้ยดูเฉพาะในของพี่มาร์คกับแจ็คสันนะคะถ้าสมมติว่าเป็นแค่พี่มาร์คกับแจ็คสันน่ะน่าจะเป็นบริษัทของพี่มาร์คแล้วพี่แจ็คสันมีหุ้นมีอะไรหรือเพื่อนๆร่วมหุ้นกันหรือว่าอะไรแบบนี้ค่ะมีส่วนบ้างแล้วก็เพราะว่ามันจะเป็นอะไรที่แตกต่างกับที่ทีมหวังทำอะไรแบบนี้ค่ะเป็นไอเดียหรือว่าเป็นสิ่งที่แบบทีมหวังไม่ได้ทำนะตอนนี้อะไรแบบนี้ค่ะแล้วพี่แจ็คสันก็จะมาหุ้นด้วยมาทำด้วยอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็นานไปก็อาจจะมี member คนอื่นๆหรืออาจ เข้ามาเป็นหุ้นส่วนหรือทำด้วยกันเกิดขึ้นก็ได้นะคะสำหรับธุรกิจนี้ของพี่มาร์คที่จีนนะคะโอเคจบไปสำหรับการดูอนาคตและแนวโน้มการเปิดบริษัทของทีมหวังกับทีมต้วนนะคะค่ะขอบคุณสำหรับการติดตามค่ะ <laughs> ขอบคุณสำหรับการติดตามค่ะ ขอโทษทีที่พูดติดๆขัดๆแล้วก็แบบ วกไปวนมาพอดีว่าเจค่อนข้างที่จะปวดหัวหนักมากมาตั้งแต่เมื่อวานแล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็เลยจริงๆอะว่าจะทำคลิปเนี้ยตั้งแต่เมื่อวานแล้ว แต่ทีเนี้ย ปวดหัวมากมากจริงๆจนต้องไปหาหมอแล้วเมื่อเช้าก็ลุกไม่ขึ้นก็เลยแบบไม่ได้ทำแต่ตอนเนี้ยพอไปหาหมอกลับมาก็ดีอะไรเงี้ยค่ะ ก็เลยมานั่งทำให้จบ และอีกอย่างหนึ่งขอฝากทวิตด้วยนะคะ พอดีว่ามีพี่คนนึงเขาแนะนำให้เปิดทวิตอะไรแบบนี้สำหรับหัวข้อย่อยๆ หรือว่าคำถามสั้นๆที่แบบอย่างเช่น เมื่อไหร่ยุกยอมจะมาเปิดตัวอันนี้ทวิตไปแล้วนะ ลองไปติดตามดูว่าเราจะได้เห็นยุกยอมเมื่อไหร่อะไรเงี้ยไม่ได้ทำเป็นคลิปออกมา แต่ว่าก็จะมีทวิตสั้นๆ ดูเป็นคำถามสั้นๆ ให้ลงในทวิตเรื่อยๆนะคะ เดี๋ยวเจจะทิ้งลิงก์ทวิตไว้ที่คอมเมนต์ละกันนะคะ ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ